หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีดีเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ
คุณกำลังฟังตลาดวายพอดแคสต์ปีที่ 2 ประจำวันพฤหัสที่ 2 กันยายน 2564 รายการที่จะทำให้คุณเข้าใจตลาดเข้าใจหุ้น และก็พร้อมสำหรับการลงทุนในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้คุณอยู่กับน้าแดงจรูนพันธ์วัฒนวงศ์เหมือนเดิมครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทั้งสองท่านนะครับ อันได้แก่คุณธารากรและก็คุณวัฒนนะครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการลงทุนนะครับ แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ปราศจากโควิดทั้งครอบครัวเลย แล้วก็ได้วัคซีนกันเร็วๆด้วยนะครับ เอาละครับ มาดู SET Index กันนะครับ วันนี้ SET Index นะครับ ปรับตัวขึ้นถึง 13 จุดนะครับ ปิดที่ 1,648 จุดนะแม้ว่าโครงสร้างของการปรับตัวขึ้นวันนี้เนี่ยอาจจะบอกว่าไม่ perfect เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามีน้องเดลต้าเข้ามาช่วยสนับสนุนถึงประมาณสัก 7-8 จุดนะแต่ว่าถ้าเกิดดูในภาพรวมมันก็ถือว่าโอเคนะ 1648 เนี่ยมันก็เป็นจังหวะที่สามารถทะลุแนวต้านสำคัญที่บริเวณ 1,643 จุดได้นะในภาพรวมก็ถือว่าโอเค ส่วนถ้าเกิดว่าไปเปรียบเทียบกับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราก็กลับมาเป็นผู้นำนะฮะในเอเชียอีกแล้วนะครับ วันนี้เราปรับตัวขึ้น 0.8% เอเชียโดยเฉลี่ยนะครับ 0.2 แล้วก็อาเซียนนะโดยเฉลี่ยประมาณสัก 0.2% วันนี้ไทยแลนด์นี้เรียกว่ามาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ คราวนี้ตลาดหุ้นในเอเชียช่วงนี้ก็อาการคล้ายๆกันจากเมื่อคืนนะครับ คือเมื่อคืนที่อเมริกาก็มีการรายงานตัวเลขจ้างงานของภาคเอกชนนะ ซึ่งปรากฏว่าก็ออกมาต่ำกว่าคาดถึง 40% เลยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ดีในเชิงเศรษฐกิจนะ แต่ว่ามันกลายเป็นสัญญาณที่ดีในของตลาดหุ้นนะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆจำได้นะในการประชุมนะครับในธนาคารกลางนะครับสัมมนาของที่แจ็คสันโฮเนี่ย ภาพมันก็ออกมาว่าทางเฟดเองในรอบเนี้ยเน้นเรื่องของเศรษฐกิจจริงมากกว่าเงินเฟ้อนะครับเขาบอกว่าเงินเฟ้อเนี่ยแป๊บเดียวมันก็กลับมาที่เดิมละ แต่เรื่องเศรษฐกิจจริงเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ซึ่งตัวแทนที่สำคัญที่เอาไว้ดูภาคของเศรษฐกิจจริงอ่ะมันก็คือเรื่องของตัวเลขการจ้างงานนั่นเอง เพราะฉะนั้นการที่เราเห็นตัวเลขนะครับการจ้างงานภาคเอกชนที่ออกมาต่ำกว่าคาดที่อเมริกาเมื่อคืนนี้ มันก็เหมือนกับเป็นการสะท้อนว่าเอ้ยอย่างเงี้ยแปลว่าเศรษฐกิจนะครับยังคงต้องการนะครับการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินต่อไปนะเพราะเกิดว่าคุณไปรีบเลิกการผ่อนคลายแบบนี้นะครับเศรษฐกิจมันจะฟื้นไม่ไหวเอานะครับตลาดก็จินตนาการไปแบบนี้ก็เลยมีความคาดหมายว่าสงสัยนะครับเรื่องของการไม่ว่าจะเป็นการเรื่องของการลด QE หรือแม้กระทั่งเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะต้องถูกเรียกว่าลากยาวให้มันไกลออกไปนะครับมันก็เลยทำให้ตลาดหุ้นนะครับขยับตัวขึ้นมาได้ในเอเชียในเช้านี้นะครับแต่ว่าบ้านเราเนี่ยอาจจะมีความเรียกว่าเฟี้ยวฟ้าวมากกว่าเพื่อนนะครับก็เป็นเรื่องของโควิด -19 บ้านเราที่ต้องยอมรับว่าก็ยังอยู่ในตัวเลขที่พอใช้ได้นะครับคือการติดเชื้อน่ะมันก็ไม่ได้เด้งกลับไปนะครับมันยังคงอยู่ระดับวันละ 14,000 คนบวกลบนะอันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วก็เรื่องของการเปิดเมืองการผ่อนคลายต่างๆตั้งแต่ว่า1กันยายนน่ะก็เริ่มเห็นหลายๆที่ก็เริ่มมีผู้คนเข้าไปใช้บริการมากขึ้นนะครับเขาบอกว่าบนท้องถนนก็เริ่มมีรถเนี่ยขวักไขว่มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยมันก็ได้อานิสงส์จากที่เมืองนอกด้วยแล้วก็ปัจจัยภายในที่เริ่มมีความหวังว่าเศรษฐกิจเราเนี่ยอาจจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วหรือเปล่านะครับก็เลยทำให้ตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยดูจะเรียกว่าดีดตัวได้แรงกว่าเพื่อนๆในเอเชียในวันนี้นะครับ สำหรับการเคลื่อนไหวของเซ็ตนะครับตอนเช้าเนี่ยด้วยความที่ว่าเรื่องของ ตัวเลขนะครับ การจ้างงานที่อเมริกาน่ะมันจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นประเด็นที่ใหญ่มากอย่างที่บอกคือบ้านเราตอนนี้น้ำหนักเนี่ยมันอยู่ที่เรื่องของโควิด -19 มากกว่านะครับมันก็เลยทำให้ตลาดหุ้นบ้านเราเมื่อเช้าเนี่ยก็ไม่ได้เปิดบวกหรือเปิดลบนะมันก็เปิดเกาะๆกันอยู่ที่เดิมนะครับแต่ว่ามันเป็นลักษณะของการเกร็งๆเสียมากกว่าเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเราเห็นนักทุนต่างชาติที่ดันตลาดหุ้นเรามาหลายๆวันน่ะเมื่อวานน่ะแกพลิกขายเป็นวันแรกเนี่ยนะ890 ล้านบาทคนก็เริ่มเกร็งๆแล้วว่าเฮ้ยฝรั่งมันจะกลับตัวกลับบ้านมันหรือเปล่านะแล้วก็พอไปดูค่าเงินบาทเมื่อเช้าเนี่ยจากที่แข็งค่าซึ่งมันสะท้อนว่าฝรั่งกำลังเอาเงินเข้ามานะปรากฏว่าเมื่อเช้าเนี่ยหยุดแข็งแล้วไงเริ่มหยุดอยู่กับที่และเริ่มมีการเด้งอ่อนๆละคนก็ชักเสียวว่าเฮ้ยฝรั่งมันจะกลับบ้านหรือเปล่าฉะนั้นตอนเช้าสังเกตดูคือตลาดเปิดมาก็ไม่กล้าไปไหนไม่กล้าปาทิ้งแต่ก็ยังไม่กล้าเดินหน้าขึ้นนะครับคราวนี้พอภาพมันเป็นแบบนี้ตลาดก็จะเรียกว่าค่อยๆไหลไปเรื่อยๆปรากฏว่า ตลาดเองเนี่ยก็ค่อยๆซึมขึ้นซึมขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็ประมาณสักตอนบ่าย 2 โมงครึ่งเนี่ยนะครับเริ่มทะลุนะครับบริเวณ 1,643 ได้นะครับซึ่งอย่างที่บอกคือตรงเนี้ยมันเป็นแนวต้านที่สำคัญมากนะครับคราวนี้พอมันข้ามมาได้ปรากฏว่าไม่ถูกตบลมไงเพราะว่า 1643เนี่ยเราขึ้นมาทดสอบมาแล้ว2วันติดต่อกันแล้วไม่ผ่านวันนี้เป็นวันที่3นะครับปรากฏว่าวันที่3เนี่ยสามารถข้ามได้ละแปลว่าคนที่เรียกว่าไม่เชื่อว่ามันจะผ่าน1643นะก็ปาทิ้งไปละ2วันที่ผ่านมาวันนี้วันที่3ไม่มีของให้ปาละเราก็เลยเห็นวันนี้ตลาดหุ้นสามารถผ่าน1643ตอน 2 โมงครึ่งได้อย่าง ง่ายๆเลยนะครับคราวนี้อย่างที่เคยเล่าให้ฟังคือเวลาจังหวะที่ตลาดมันผ่านแนวต้านสำคัญนะครับหลังจาก test มาหลายครั้งนะแปลว่าแรงขายมันหมดฉะนั้นจังหวะที่มันผ่านปั๊บเนี่ยสิ่งที่เราสังเกตเห็นคือมันเริ่มมีนะครับเม็ดเงินถาโถมตามซื้อเข้ามาเรื่อยๆส่วนหนึ่งก็มาจากคนที่รอเบรกแหละนะครับกะว่าเบรกเมื่อไหร่กูก็กระโดดขึ้นตามกับอีกขาหนึ่งก็คือคนที่ short หุ้นไว้แหละนะครับ short ไว้ตลอดว่า 1643 ไม่น่าผ่านไม่น่าผ่านแต่สุดท้ายพอมันผ่านได้ปุ๊บเนี่ยนะครับเขาก็ต้องทำเขาเรียกว่า cover short ก็คือเรียกว่าซื้อหุ้นคืนนะครับมันก็เลยทำให้เป็นตัวเรียกว่าผลักให้ตลาดหุ้นเดินหน้าออกจาก 1643 ได้อย่างสวยงามในวันนี้นะครับซึ่งสุดท้ายนะวันนี้ก็ไปปิดที่ 1648 ก็ถือว่าปิดได้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ คราวนี้หุ้นที่ผลักดันตลาดในเชิงบวกวันนี้นะครับที่เด่นที่สุดนะก็จะเป็นกลุ่มของอิเล็กทรอนิกส์นะครับอันดับ1เนี่ยก็จะเป็นน้องเดลต้าเลยวันนี้บวกไป 10% นะครับช่วยดันตลาดได้ถึง 7.8 จุดนะครับเอาซะว่า 8 จุดกลมๆแล้วกันนะครับคราวนี้มีคนก็ถามว่าประเด็นอะไรที่ทำให้เดลต้าปรับตัวขึ้นนะตามหน้าข่าวก็ไปใช้เรื่องประเด็นว่าการเปิดโรงงานที่บางปูนะแต่ผมว่าไม่น่าจะใช่เพราะว่าตอนที่เขาปิดที่บางปูเนี่ยหุ้นก็ลงนิดเดียวเลยนะครับแต่พอเปิดปุ๊บเนี่ยโอ้โหขึ้นกันถล่มทลายเลยเพราะฉะนั้นผมว่ามันไม่น่าจะใช่นะมันเป็นการเอาผลไปหาเหตุเสียมากกว่านะครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของฟันฟลอแหละนะครับพอมันเป็นจังหวะที่ตลาดมันข้ามแนวต้านสำคัญได้ความมั่นใจมันเลยมานะครับหุ้นที่เป็น Big Cap แล้วมันมีมูดอารมณ์ของการเก็งกำไรด้วยนะมันก็เลยได้รับความนิยมนะครับในขณะที่คู่หูของเขาอย่างตัวของ KCE กับ HANA นะครับก็ปรับตัวขึ้นมาด้วยเช่นกันนะครับKCE บวกมา 1% แล้วก็ HANA บวกมา 0.7% นะครับก็ได้แรงหนุนจากเรื่องของค่าเงินบาทที่ หยุดการแข็งค่านะครับหลังจากแกแข็งค่ากันติดๆมา 9 วันนะวันนี้วันที่9เนี่ยก็เรียกว่าเด้งตัวขึ้นมาอ่อนค่าได้นะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่เด่นมากๆในวันนี้ก็จะเป็นกลุ่ม Big Cap นะไม่ใช่เป็นผู้เซ็น sector นะกลายเป็นว่ากลุ่มที่มีขนาดใหญ่ๆแล้วก็ หุ้นที่เป็นผู้นำของอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยเท่าที่สังเกตดูเนี่ย เรียกว่า perform ค่อนข้างดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปตท.นะก็เป็นผู้นำด้านพลังงานใช่ไหม Advance นะครับผู้นำด้านของ ICT AOT นี่ก็เป็นผู้นำด้านเรื่องของการท่องเที่ยวการขนส่งแล้วก็ CPN เซ็นทรัลพัฒนานะครับอันนี้ก็เป็นผู้นำของห้างสรรพสินค้ามันจะเห็นว่าหน้าหุ้นวันนี้มันเป็นหน้าหุ้นของ leader นะครับของอุตสาหกรรมต่างๆที่มีไซส์ขนาดใหญ่เป็นหุ้นที่เรียกว่าอยู่ในมอนิเตอร์ของนักลงทุนต่างชาติอยู่แล้วนะครับก็เป็นตัวที่พาตลาดขึ้นมานะครับแต่ว่าวันนี้มันมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่ผมเห็นพฤติกรรมมันค่อนข้างแปลกมาสักอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคือตอนที่หุ้นตัวใหญ่ๆ Big Cap ใหญ่ๆมันปรับตัวขึ้นน่ะแต่กลุ่มเนี้ยมันนิ่งมากเลย sideway ไม่ค่อยขึ้นในขณะที่ถ้าไปดูโซนของราคาก็ไม่ได้อยู่โซนบนด้วยนะอยู่โซนกลางๆค่อนไปทางด้านล่างด้วยซ้ำไปไอ้กลุ่มเนี้ยก็คือกลุ่มไฟแนนซ์นะครับเพื่อนๆลองไปดูกราฟนะ MTC สวัสด์นะครับติดล้อนะครับหรืออาจจะรวมหมายถึงตัวของบัตรเครดิต KTC ด้วยเนี่ยคือเป็นภาพของ sideway กันอย่างเดียวเลยคือแทบจะไม่ไปไหนเลยแต่ว่าถามว่ามันลงแรงไหม มันก็ไม่ได้ลงแรงนะอันนี้ก็แปลกเหมือนกันที่นักทุนสถาบันยังไม่เอาฝรั่งยังไม่เอาทั้งที่มันก็แคปมันก็ไม่ใช่น้อยนะอันนี้อาจจะพอจะเดาได้อย่างนึงว่า ตลาดเองอาจจะยังไม่ค่อยไว้ใจในเรื่องของหนี้เสียหรือเปล่านะครับก็เลยทำให้ยังไม่กล้าเข้าไปนักนะเดี๋ยวเราต้องจับตาดูอีกสักอาทิตย์หนึ่งนะผมว่าถ้าอีกอาทิตย์หนึ่งมันยังไม่ขึ้นนะมันต้องมีอะไรสักอย่างแล้วล่ะนะฮะ เพราะฉะนั้นสรุปหน้าหุ้นวันนี้นะครับอาการก็คือเป็นการที่ตลาดกลับไปเล่นหุ้น Big Cap ขนาดใหญ่อีกแล้วนะครับหุ้นอะไรที่มันเป็น type ฝรั่งเป็น type ที่ เป็นอุตสาหกรรมที่มันเริ่มจะมีโอกาสในการฟื้นตัวในเรื่องของการเปิดเมืองเนี่ยก็ได้กลับมาเล่นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับรวมถึงกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์พอได้สัญญาณเรื่องของค่าเงินบาทที่มันหยุดแข็งค่าเนี่ยก็เป็นเหลี่ยมให้มันกลับขึ้นมาเล่นเด้งกันได้นะครับ ส่วนผู้เล่นในตลาดวันนี้นะครับ โจรกลับใจทั้งคู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นกองทุนกับต่างชาติหลังจากเมื่อวานแกขายใช่ไหมวันนี้ก็กลับมาซื้อแล้วนะครับวันนี้สถาบันกลับมาซื้อ810ล้านบาทนะครับแล้วก็นักทุนต่างชาตินะครับกลับมาซื้อก้อนใหญ่เลยนะครับ 3,343 ล้านบาทนะครับ โดยภาพของนักทุนสถาบันนะครับมันก็เป็นจังหวะที่ตลาดหุ้นนะครับมันสามารถผ่านแนวต้านสำคัญได้นะ1643ผ่านไม่พอนะครับรอบนี้มาพร้อมวอลลุ่มด้วยก็แปลว่าพร้อมที่จะไปต่อแล้วล่ะนะครับเพราะนักทุนสถาบันต้องรีบกลับมาเอา position ที่ขายไปก่อนหน้านี้นะครับส่วนนักทุนต่างชาติผมก็ยังคิดว่ามันยังคงเป็นอารมณ์เดิมนะเป็นอารมณ์ของการ เจียดเงินมานะครับเพราะจริงๆตลาดหุ้นบ้านเขามันก็ยังโอเคอยู่นะไม่ได้มีอะไรเสียหายนะครับเขาก็เลยเอาเงินเนี่ยเจียดมาที่ฝั่งของพื้นที่ที่ ได้รับผลกระทบจากโควิดหนักๆนะครับแล้วก็พอจะมีแสงสว่างได้บ้างว่ามีโอกาสจะฟื้นตัวนะเขาก็เจียดเงินมาซื้อหุ้นบ้านเราบ้างนะครับมันก็เลยทำให้เห็นภาพของนักทุนต่างชาติเนี่ย ค่อยๆทยอยซื้อหุ้นบ้านเรานะคือถ้าเกิดเขามาเต็มตัวเนี่ยเขาคงซื้อหนักกว่านี้อันนี้นี่ขนาดเศษเงินนะมันก็ทำให้ตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยมีทิศทางที่ดีได้นะครับ ส่วนมูลค่าซื้อขายวันนี้นะครับก็อยู่ที่ 101,413 ล้านบาทนะครับก็แผ่วลงไปนิดนึงนะครับ 14% จากเมื่อวานนี้ สุดท้ายนะครับมาสู่ประเด็นที่จะส่งผลนะครับต่อตลาดหุ้นบ้านเราในวันพรุ่งนี้นะครับก็ยังคงเป็นเรื่องเดิมนะครับตอนนี้ประเด็นที่สำคัญที่สุดสำหรับ direction หรือว่าทิศทางของตลาดนะครับก็คือเรื่องของโควิด -19 นั่นแหละนะครับอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับเรื่องของเฟดเรื่องของนโยบายผ่อนคลายด้านการเงินมันเป็นเพียงจังหวะนะครับขึ้นขึ้นลงลงให้เรา action กันนะครับแต่ว่า direction หรือทิศทางของตลาดหุ้นบ้านเราตัวนี้มันยังคงอิงกับเรื่องของโควิด -19 ที่สุดนะครับซึ่งผมก็คิดว่าถ้าเกิดตัวเลขของการติดเชื้อน่ะมันไม่แย่ลงนะเอาแค่ว่า 14,000 ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ค่อนข้างยากที่ตลาดหุ้นจะลงนะครับคือถ้าตัวเลขไม่พุ่งกลับไป 20,000 นะโอกาสที่หุ้นจะลงค่อนข้างยากแล้วล่ะน่าจะเป็นภาพของการค่อยๆซึมขึ้นซึมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับคราวนี้จะขึ้นเร็วขึ้นช้านะก็อยู่ที่จังหวะของตัวเลขผู้ติดเชื้อแล้วแหละนะครับถ้ามันลดลงอย่างมีนัยสำคัญมันก็น่าจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ ส่วนพรุ่งนี้เองเนี่ยมันก็เป็นวันศุกร์ใช่ไหมแต่ผมคิดว่า ศุกร์นี้เนี่ยคงไม่เหมือนศุกร์อื่นๆที่ผ่านมาเพราะว่ามันเป็นศุกร์ที่1คือเราเห็นฝรั่งนะเข้ามาเต็มๆละในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับอันที่2คือมันเป็นศุกร์ที่มันผ่านแนวต้านสำคัญไปเรียบร้อยละ1643หลังจากทดสอบมา2วันนะครับวันที่3ผ่านละนะครับแล้วมันก็เป็นศุกร์ที่ตลาดดูจะค่อนข้างมั่นใจมากขึ้นนะครับสังเกตหน้าหุ้นดูก็นักทุนสถาบันก็ยังเล่นอยู่นะครับต่างชาติก็เข้ามารายย่อยแล้วก็เรียกว่าสลับไปสลับมาอะไรแบบนี้นะครับเพราะหน้าหุ้นก็ถือว่า พอใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันคงเป็นวันศุกร์ที่ไม่เหมือนทุกๆศุกร์ที่ผ่านมาที่ช่วงสายๆบ่ายๆเนี่ยเริ่มมีแรงขายกันนะมันคงไม่น่าจะเป็นภาพแบบนั้นมันน่าจะเป็นศุกร์ที่ทุกคนเริ่มมีความหวังแล้วก็กล้าที่จะห่อหุ้นมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า มันก็คงจะไม่ได้เป็นภาพที่น่ากังวลนักในศุกร์นี้นะครับเพราะงั้นสำหรับตัวอย่างแผนการลงทุนนะครับด้วยความที่ว่า เซตเนี่ยนะมันยืน1643ได้แล้วนะครับแม้ว่าจะมีน้องเดลต้าบ้างก็ตามแต่ว่าหน้าหุ้นตัวอื่นๆน่ะมันก็พอทนนะครับมันพอมันยืน1643ได้แล้วหลังจากทดสอบมา3วันแบบเนี้ยนะครับโมเมนตัมฝรั่งกำลังโอเค หน้าหุ้นใช้ได้สถานการณ์โควิดไม่มีอะไรแย่ลงแบบเนี้ยนะครับก็ต้องบอกว่า ปริมาณในพอร์ตผมว่าหุ้นน่ะต้องมากกว่าเงินสดได้ละนะครับอันนี้เข้าใจได้ว่าช่วงก่อนหน้าคนกังวลเรื่องโควิดจริงๆเงินสดในพอร์ตอาจจะเยอะหน่อยอาจจะประมาณสัก 60-70% นะครับแต่พอมาจังหวะแบบนี้ผมคิดว่า หุ้นต้องมากกว่าเงินสดแล้วล่ะนะครับหุ้นอาจจะสัก 60% ได้ละนะครับเงินสดอาจจะสัก 40% อะไรประมาณนี้ต้องเริ่มเป็นภาพที่มีกลิ่นอายของกระทิงอ่อนๆละนะต้องเริ่มมีละคราวนี้หน้าหุ้นอะไรที่ยังสามารถฝากผีฝากไข้ได้กับช่วงนี้นะก็ต้องยอมรับว่าหน้าหุ้นฝรั่งเนี่ยง่ายที่สุดเลยนะครับเพราะว่าฝรั่งเนี่ยเขาขายหุ้นบ้านเรามา4ปีติดละปีนี้นะครับเน็ตสุดที่แล้วก็ยังขายอยู่มาสัก 8-9 หมื่นล้านนะครับเพราะฉะนั้นฝรั่งเรียกว่า position ในหุ้นบ้านเราเนี่ยค่อนข้างน้อยมากนะครับเพราะงั้นเราก็ต้องไปดักว่าเฮ้ยถ้าฝรั่งกลับมาเนี่ยมันจะกลับมาที่ไหนยังไงนะครับเพราะพยายามไปเน้นหุ้นฝรั่งแล้วกันนะครับซึ่งผมคิดว่าฝรั่งเนี่ยถ้าจะกลับมารอบนี้นะครับเขามองบ้านเราเป็นประเทศท่องเที่ยวใช่ไหมเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเกี่ยวเนื่องของการเปิดเมืองนะครับเกี่ยวเนื่องของการท่องเที่ยวพวกนี้นะครับแล้ว Market Cap มันใหญ่พอที่จะรับเงินต่างชาติได้เนี่ยก็น่าจะเป็นหุ้นกลุ่มนั้นนะครับแล้วก็อยากจะให้เน้นมากๆเลยคือให้เน้นหุ้นพวกนี้น่ะโดยเฉพาะหุ้นที่ยังมีราคาเนี่ยต่ำกว่าก่อนโควิดจะบุกบ้านเรานะครับอย่างที่บอกเราเจอโควิดคนแรกในประเทศไทยเนี่ยวันที่12มกราคมปี2563นะครับเพื่อนๆก็ไปดูหุ้นประเภทนี้ type เนี่ย type ฝรั่ง type เปิดเมือง type ที่มัน big cap นะครับแล้วไปดูอะไรที่มันราคาหุ้นน่ะยังต่ำกว่าวันที่12มกราเนี่ยผมว่าชุดพวกนี้นะครับถ้าใครมีอยู่ถือต่อไปได้สบายๆนะครับถ้าใครไม่มีนะครับหาจังหวะเริ่มเข้านิดนึงนะครับจะได้ไม่ตกรถตกลากันในรอบนี้นะครับ เอาละวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับพรุ่งนี้วันศุกร์ไม่มีรายการตลาดวายเนาะให้น้าแดงไปพักผ่อนกันนะครับสุดท้ายก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็แนะนำรายการให้รวมถึงเพื่อนๆหลายๆท่านที่ทยอยนะครับให้ค่ากาแฟนะครับสนับสนุนรายการมาให้โดยตลอดไม่ขาดสายเลยขอบคุณมากๆนะครับเอาล่ะวันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันอีกทีในรายการตลาดวายพอดแคสต์ Weekend นะครับในวันอาทิตย์นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีดีเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ